สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หากินหมานครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ เข้าบ่อครับ เข้าไม้ครับ หลังจากที่เราห่างหายไปนานกับการตกปลา วันนี้กลับมาแล้วครับ กลับมา ลองปลา ตกปลาหน้าดิน นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีครับน้าเสน่ห์ฟิชชิ่งแมนครับ ได้มอบเหยื่อให้กับเรามา วันนี้ผมเข้าหมายมากับ นายวินัย ตอนนี้ครับนายวินัยกำลัง ตะเตรียม
ดีครับผม
เหยื่อ
หนีโควิดมาตกปลา มาตากแดดฆ่าเชื้อซะหน่อย
ฆ่าเชื้อ <laughs> นี่นะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณนี่นะครับ น้าเสน่ห์ครับนี่
นี่ครับเหยื่อ
เหยื่อหน้าตาสวย เด็ก ส่งของมาให้เรา สนใจก็ โทรหาน้าเสน่ห์ได้นะครับนี่ สนใจก็ตามนี้ได้เลยครับ ผสมกับน้ำตกปลาได้เลยครับเหยื่อสำเร็จรูป สูตรหนึ่งนาทีครับผม เบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ เก้า สาม แปด สอง หก ห้า เก้า เก้า สี่ เฟซบุ๊ก ก็เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับ สนใจก็ทักหา น้าเสน่ห์ได้เลยครับผม บรรยากาศร้อนมากเลยตอนนี้เป็นเวลา เกือบเที่ยงแล้วล่ะ มาถึงออกจากบ้านผมก็ออกมาประมาณสิบโมงกว่า มาถึงบ่อก็ เกือบเกือบเที่ยง แต่เตรียมของเสร็จก่อนจะได้ลงเบ็ดก็คงประมาณเที่ยงแหละครับวันนี้ ก็รอดูครับผมวันนี้เราจะลง หน้าดิน ตกปลาหน้าดินนะครับเสร็จเลยอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ผม ขอเตรียมของเตรียมตัว ลงเบ็ดนะครับผม ทำไรทำไร
นี่เด้อย่าปล่อย
ไม่มาแล้วหรอ ใครมาเราได้ยิน รถข้าทักทายไม่หัวพับลูกเลย
หืม
นี่ผมเอามาใส่อันนี้ ห้าสิบบาท เดี๋ยวกัน เอาเลย มีลุ้นครับมีลุ้น โอ้โหปลาตัวแรก ในรอบหลายเดือนเลย
มาแล้ว
โอ้ยตากระแทกระบอด
หกสี่ <laughs> เล็กก็นับครับ
เออ
<laughs> นับไว้ก่อน
เออ
นี่ครับไซส์แวน โอ้โห
ตัวดำนี่ เก็บก้อนปลามัน ตัวแรก
ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับที่ธรรมชาติเลยครับปล่อยทิ้งเลยเนี่ย <laughs> ปลาจากธรรมชาติแท้ๆเลย
โตแบบธรรมชาติเลย โต โตมาเพราะ
มันอาจจะต่างกับจากบ่อหกสี่หน่อยนะ
ไม่ช่องไม่ช่อง ช่องหน่อย
ทางนู้นมีนกตรงนี้ตกปลาครับท่านผู้ชม
นก นกตกปลา
โลด มันนิ่มหมดแล้ว
เฮ้ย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  หยุดแล้ว
ไอแวนมาแล้วครับ แต่รุ่นนี้แหละ
นี่แหละตรงนี้แหละ ไปแบบเดียว
อ้วนนะ
ไปแบบเดียว ก็เป็นแห้งอยู่เนาะ
ต่างกับบ่อหกสี่เลยบัดนี้ บ่อหกสี่ตัวเป็นโลยุบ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 อยู่เนาะ
เอออุ้ยหดแห้งสิดึงเนี่ยเนี่ย แล้วก็ติดตัวเด็กน้อยนึกว่าดึงเม็ดแห้งแท้ เย้าเย้าเป็นกระดิ่งเลย
คันอ่อนมันมันจังสิล่ะ ไซส์เดียวกันเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้มารังแกเด็กครับ <laughs> ไป ยี่สิบตัวโล
เออ
เดิม ว่าไงคันใหม่ <laughs> มันได้สองตัวเองคันใหม่ <laughs> หมดเข่าเลย ตีบออกมันอย่างไร เอ้า
หลายศอกหลายเหลี่ยมหลาย
ครับ ว่า ได้นินแว้นน้อยๆสองตัว <laughs> บ่อสามนะ ไม่มีเลยตัวใหญ่ ใจก็ลง เหยื่อไส้ปลาทูอู้นั่นน่ะ
อืม
อู้ใหญ่เลยตัวใหญ่ด้วย
ขึ้น ขึ้นใหญ่มากขึ้นแรงมากเลย
ก้อนใหญ่ขึ้นหมุนเลย
ตีเหรอ
ฮะ แหมีฮะ ของบ่อไป
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง ไปก่อสร้างที่ไหนไม่รู้ อยู่แต่ไอ้น็อต โอ้ยแว้นเกิน ฮะ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยเนี่ยสงสัยจะตกฟรีอ่ะ เดี๋ยวแต่บันินแว้น บ่อสามอย่างว่าแหละมัน คงจะเหลือแต่ตัวเล็ก เนี่ยตัวสองนิ้วสามนิ้วเอง ไม่ได้ลงบ่อหนึ่ง เอ้ามาตกไอ้นี่ด้วยไงตกช่อน ปัสโดเนี่ยใกล้ประตูอ่ะ
ขึ้นตัวใหญ่เลยนะเมื่อกี้
ที่ว่ามัน
หาอย่างเลย
ปลาเริ่มเข้าแล้ว โอ้ติดปะเนี่ย มี action คัน
ต้องอยู่ไม่ทันแล้ว แรง
ปลาดึงโคตรแรงครับตัวแค่นี้ครับดูดิดู ดึงคันโกงเลย ไง เดี๋ยวเจอกันบ่อหน้า เอาไปปล่อย อุ้ย
อะไรโอ้ยเอาอีกแล้ว
อุ้ย
เอาไม่ทันแล้วกัน เหยียบสามกันแล้วเอาไม่ทันแล้ว
อือเป็นไงเล่าสายแว้นสายแว้นโอ้ดึงแรงมากเลยดูดูดูสู้ดูสู้ ดูครับดูครับ
ชอบสองเลยที่หนึ่งชอบสอง
กัดหัวแผ่หลังเนาะ
อืม
ช่วงกระดูกเลยเนี่ย อ๋อตัวนี้ใสสวยอยู่นะ
ไม่ใช่เล็กตัวอะไรตัว
ถึงไหนแล้วอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ลงลงตรงไหนอ่ะ
หูกระจง
หูกระจงเหรอ เห็นปลามันขึ้นอยู่ใหญ่ๆอยู่
หูกระจงเหรอน้ำ
เห็นปลามันขึ้นอยู่ใหญ่ๆอยู่เมื่อกี้เนี่ย ไม่ตรงแถวหูกระจงอ่ะ ตอนขี่รถผ่านมา เดี๋ยวเจอกันต้นหูกระจงนั่นแหละ เดี๋ยวเจอกันต้นหูกระจงนั่นแหละ ครับ กล้องจุลินทรีย์ไม่ใช่จุลทรรศน์นะ <laughs> ปลากินปลากิน เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวขยับไป
ตัวแดงแจ๋เลย
ธรรมชาติล้วนๆวันนี้
แต่ได้ยินเสียงคนพูดอยู่นะสะท้อนกับกล้อง เหมือนเสียงสะท้อนอยู่
อะไรต้นแม่ไม้อะไรมีด้วยเหรอต้นแม่ไม้ <laughs> อะไรของแก
เราเล่นผ่านไป ชั่วโมงกว่าแล้วครับ ปลาก็มีเข้าดีตอนนี้กำลังเข้าเลยแต่มันตัวเล็กไปหน่อย เราจะย้าย เข้าไปเล่นที่ต้นหูกระจงกันครับ
บอกเขา
บ่อบ่อหนึ่งครับ
โอ้บอล
ไปเก็บของครับ
ปล่อยให้
โอเค ติดตั้งระบบ
เปี้ยนั่นเห็นไหม เรียบร้อยแล้ว เอ็นมันนั่นมือดีดกับมือ เฮ้ยอันไหนวะ เสียงเจ้าหอน่าตกใจ
ดูตัว
ตัวไซโล
โอ้ยลอกร้องปี๊ดปี๊ดเลย
เปิดเบรกหวานไปเหรอ
ร้องเพราะเลยอ่ะ อืม
โอ้ยืนยัน
เฮ้ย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 
เอาที่เอาที่ เอาเลย เขย่ากันเล่นเลย ปลานิลอีกแล้ว
โอ้โห
action คัน ไอ้เขย่าเขย่าเนี่ย โอ้ยตัวงามอยู่ดิตัวนี้ มันไม่ได้ทาแป้งไง
แต่มันทาปากมาอยู่
โอ้ยอ้วนครับอ้วน
อ้วนเหมือนคนตกเลย
กันไว้ก่อนเผื่อเจอ ของใหญ่
ถูกต้อง มันอยู่ไหนเนี่ย
ไหน
อยู่นี่เหรอ
นี่แหละ เสานั่นโอ้เสานั่น
อย่างเปรี้ยวอ่ะ
มันต้องมีช็อตเด็ดสิรู้หน่อย
อย่างเปรี้ยวเลยใช่ไหม
อื้อหือเนี่ย
นี่เด็ดที่เรา
ไอไอมะม่วงสุกค่อยชั่ว ตอนนี้อย่าไปหามานะดิบๆอ่ะ เอาสุกๆเถอะ
อื้อหือ
มะม่วง อืม
เปรี้ยว
อ่ะ
อืม
กินเลย
ว้า นายให้ลองไหม
เปรี้ยวอ่ะสิปะ
มะม่วง
น้ำปลาหวานแล้ว
ใช่ ต้องไปดูไอ้นี่ใหม่รวม
สวัสดีครับพี่นี่
ค่ะสวัสดีค่ะ มะม่วงมาตกปลากินมะม่วง
นี่ก็มาครับ ลุงกับ น้องก้าวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มา บ่าย
หลังจากที่หายไปนาน หายไปนานมากไม่ได้ตกปลานี่ วันนี้เราเข้ามาหมายลุงหงายเงือบนะครับนี่
ไม่ค่อยไว้ใจวะขยับไป วางมุกไว้ได้ดี เยอะ
เดี๋ยวลุงตกสฟิวเหมือนเดิมเดี๋ยวให้เดี๋ยวแกก็หงายเงือบเหมือนเดิมแหละ
ไม่ต้องใช้น้ำแข็ง
ไม่นี่เดินเดินหน้าอีกหน่อยมันจะเดี๋ยวปลาขึ้น
เอาสุดใจ เอาเร็ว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 
จับเหยื่อได้เหรอ อันอ่อนเลยว่ะ
คันสอยมะม่วงด้วย ปลาไอ้หยัง
ปลาพิก้า
นี่แหละ
เอาไปเถอะเอาไปก่อน
ตัวแรกของลุง เฮ้ยเฮ้ยไหนมีไหน โน่นโน่นโน่นวิ่งแล้ว คัน คันของเจ้าอะนะ นั่นน่ะขยมขยมอยู่นั่นน่ะ
มันลำบากเนาะจะขึ้นจะลง
ถ้าทำให้มันลำบากนะ
ฝันมันก็ฝันไม่หมดมันก็ฝันไม่หมดหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
ไม่มีขั้นสองนี่ ตรงกลางอ่ะ เห็นด่วนไหม นั่นไง นั่นไง นั่นไง
เนี่ยเนี่ยจิตใจ
มีคามือเลยครับ
มากิน มากินให้ได้เลยนะอีลูกที่หล่นใส่พี่อ่ะ เยี่ยว
เอาไหนไหน เอาอะไรมา โอ้ทั้งหมดตัวดึง
ครับต้องไปต้องไป อ้วนอยู่
เอออ้วนอยู่ บวกนะ ไม่ไม่อวบไม่อวบ
ขอบเต็มมือแล้ว
เพราะคนตกไม่ชอบอวบ
เฮ้ยไปแล้ว
เอาเร็ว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 
โอ้เข้ารัวๆเลยเว้ย
ตรงนั้นหมานน่ะ
เข้ารัวๆเลยฝั่งงานไง อ่ะงัด
เลือกน้ำเลย
งัดงัดจำ
ไม่ขึ้นว่ะ
ปลาอะไร
บังโก
อาปูหรือเปล่า
เฮ้ยขึ้นแล้ว เออไฟพอได้อยู่
ปลาเจอเหยื่อแล้ว
อืม
โอ
เออ้
ได้อยู่ได้อยู่
มอง
สวยสวย
มองผ่านป่าไปเจออยู่
เอาไหม
ขั้นสันก็ขั้นสันก็เอาขั้นนี้ก็เอา
เอาไหม อันไหนสันนี่วะ เอาแล้วยิน ดู action คันครับโอ้ย มาอีกแล้ว
ปะทู
โอ้ปลาทูครับตะเพียนก็กินเป็นไง
สองตัวสองตัว
เอาลุงลุงลุง
อุ้ย อะไรวะ
มันโยกแรงอะน่ะ
เอาพี่ลูก
เอาเลย
เอาก้าวลงไป
จัดเลยติดแล้ว อ้าว โอ้
เอาตั้งไว้ตั้งไว้เหมือนเดิม
ตะเพียนก็ลูกมัน
ใครขึ้นก็คือเก็บเลยอ่ะ ไป เอามันขึ้นแรงอยู่ดิ มันโดดแรงอยู่ดินะพี่นาย
วิ่งวิ่งวิ่ง เป็นตัวเล็กด้วย เอ้าหลุดเหรอ
ยัง
วิ่งให้หน่อยวิ่งให้หน่อย มีตกจริงด้วย
ไอ้น้องก้าวช็อตเลย
ตามคำขอ เอาเอาสวิงลงน้ำเลย สวิงลองลงน้ำลงอีกลงอีก
เอาเว้ย เอาเว้ยน้องก้าวช็อต
ตาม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  เฉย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  โอ้ยเป็นไง
<laughs>
ตามคำขอ
ได้จริงด้วย
หมานจริงหลุดพอดีเลย
<laughs> ปลาหลุดพอดีเลยเข้าสวิงพอดีเบ็ดหลุดปลาหลุดนี่มาน้องก้าวขึ้นมา
นี่ทางนี้ทางนี้
ขึ้นง่ายๆขึ้นให้ง่ายๆ
เอาขึ้นไปก่อน
แจมไปเอาไปให้ป้าเก็บ
ตามคำขอจริงเลย ตัวที่มันขึ้นนะนะ เห็นมันขึ้นอยู่ มันไม่หนีที่เดิมอ่ะ
ไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายแม่นจริงๆด้วย <laughs> เอาไปให้ป้าเก็บ ได้เป็นถ้วยเลยนะ
อุ้ย สวยงามอ่ะ
ใกล้ๆดิ
เนี่ย ดูดู
อืม
ตกปลาที่แถมกุ้ง ได้กุ้งไป สดเลยเรา
ลาบไหม ยำ มะนาวแล้วมันก็กระเด็นออกจากกระมังหนี
กุ้งเต้น
ใช่ไหม
กุ้งโคโยตี้
หยิบอะไรมาล่ะ
โอ้ยมันออกได้ยังซิปแตกนี่แหละ
เปิดฝั่งนู้น <laughs> มันเออ
สายใครวะเนี่ย เอายาวเลยนี่หว่า
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
โอ้โหเป็นไง
กุ้งนะ พออยู่ในน้ำมันไม่รู้รู้ทางออกนะ พออยู่บนโบกแม่งเดินออกเฮ้ยเลย
มันรู้ไง ติดเสื้ออีก <laughs> ลุงลังไปหมด
มีกระเป๋าอีก มาลุง
เอาเดี๋ยวหกอีก
เอาออกหมดแล้ว ฝามันอยู่ไหน มันรถอ่ะ
ข้าวอย่าไปจับ
เอา ผลงานรวมกุ้งรวมครับ
ปลาน่ะ
แล้วก็ปลารวม
ยังไม่ได้รวมเลยไปไม่ได้ขึ้นมาแล้วมั้งน่ะ
อันนี้กุ้งรวมอันนี้ปลารวม
อันนี้ถุงหนึ่งเอ้ยกระชังหนึ่ง
อีกกระชังหนึ่ง
โดดไม่ขึ้นแล้ว ให้หมากินแล้วเอามาเร็ว ลุกมา เร็ว
ผลงานรวม เอ้ยเอา ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับผลงานรวมของเรา
สายแว้น
สำหรับวันนี้ที่เราห่างหายไปนาน พอได้หาย หายคัน
ไม้กันไม้กันมือ
ก็มีทั้งปลาและก็กุ้งอย่างที่เห็นนะครับ
พอได้ทอด
เอ่อพอได้ทอดไซส์นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ของเราทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงแล้วล่ะเราจะกลับบ้านกันแล้ว ฝนก็ทำท่าจะตกนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ กดติดตามไว้นะคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ดูว่าเราจะไปที่ไหนหรือว่าเราจะทำอะไรนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบายน้องก้าว บ๊ายบายลุง
สวัสดีครับ กำลังเก็บขัดขา